บางครั้งพระพุทธเจ้าท่านปลอบใจ คนอ่อนแอท่านก็ไปปลอบไปลูบหลัง ลูกเอ้ยลุกขึ้นเถิดวัฏสงสารยาวนานมากนัก ทางข้างหน้ายังไกลมากที่เราเดินมาไม่ได้เสี้ยว เธออย่าอ่อนแอลุกขึ้นเถิดจงกระทำความเพียร กิจอันใดอันพระศาสดาผู้เอ็นดูนั่น ใช้คำว่าเอ็นดูด้วยนะ ยังภิกขเวสัทธาราสาวกานังหิเตสินาอนุกัมปิเกนะอนุกัมปังอุปทายะกตังโบตังมยา ภาษาบาลีถ้าพูดแปลให้สละสลวยจะไพเราะงดงามมากเป็นคำชี้ชวนเป็นคำวิงวอน ภิกษุทั้งหลายลูกเอ๋ยกิจอันใดอันพระศาสดาผู้เอ็นดู หวังประโยชน์หวังเกื้อกูลแก่พวกเธอทั้งหลาย ที่ศาสดาทั้งหลายได้กระทำกับลูกศิษย์ลูกหา แม้เราเองก็ทำเช่นเดียวด้วยความเอ็นดูด้วยความปราณีเราก็ทำไว้สมบูรณ์แล้วเพื่อเธอทั้งหลาย เอตานิภิกขเวอรัญญานิสุญญคารานิชายถะ มาปมาทัตถะมาปัจฉาวิปติสาลโนอนุวัฏฐะ ภิกษุทั้งหลายนู่นโคนไม้นู่นป่าไม้นู่นเรือนว่างเธอจงไปทำความเพียรเผากิเลสเถิด เธอจักมิได้เดือดร้อนใจเมื่อภายหลังอายังโวอัมหากังอนุสาสนี นี้แลเป็นพระวาจาเป็นถ้อยคำพร่ำสอนวิงวอนชักชวนของเราที่มีต่อเธอทั้งหลาย ถ้าแปลเป็นภาษาลาวบ้านเราภาษาไทยเราไพเราะไพเราะเป็นคำชักชวนเป็นคำวิงวอนปลอบประเล้าประโลมใจยามอ่อนแอยามพ่ายแพ้ บางครั้งท่านก็ปลุกใจ ปลุกให้กล้ายอมเป็นยอมตาย ทำยังไงท่านก็เล่าเรื่องของท่านนั่งอยู่พญามารมาชี้หน้าไล่นี้ เห็นไหมพระพุทธรูปของเรา ปางหนึ่งเขาเรียกว่าปางสะดุ้งมารมารวิชัยมือหนึ่งวางไว้ในตัก มือหนึ่งวางไว้ในหัวเข่า เราจะเห็น ในกรุงเทพองค์ใหญ่ๆที่วัด ไตรมิตรที่ทำด้วยทองคำนะ6 ตัน 6,000 กว่ากิโลเปลวมือก็วางไว้อย่างนี้ นั่นเรียกว่าปางสะดุ้งมารหรือว่าปางมารวิชัยปางชนะมาร เมื่อพระพุทธเจ้าได้ หญ้ามาปูหญ้ากุสะ8 กำปู แล้วก็ตั้งใจว่า ประโยชน์อันใดอันบุคคลจะพึงรู้ถึงได้ด้วยกำลังด้วยความเพียรด้วยความบากบั่นของบุรุษ เนื้อหนังเอ็นกระดูกของเราเนี่ย จักเหลืออยู่เลือดและเนื้อสรีระเหือดแห้งไป ถ้าหากเรายังไม่บรรลุธรรม อันความภาคเพียรพยายามของบุรุษพึงเข้าถึงได้ เราจะไม่ยอมเลิกไม่ยอมละให้มันตายอยู่ตรงนี้ สังคาเม เม มตัง เสยโย ยยัง เจ ชีเว ปรชิโต ตายเสียในขณะที่ต่อสู้กับกิเลสตัณหา ดีกว่าเป็นอยู่อย่างพ่ายแพ้ เรียกว่าไม่ดีให้มันตายไปเลย ถ้าไม่ตายให้มันดี เมื่อพญามารมาไล่หนี หนีนะ ท่านมานั่งทำไมที่นี่ ตรงนี้เป็นที่อยู่ของเรา เกิดมาจากบารมีของเรา พญามารขี่ช้างคาลิเมขละ บริวารขุนทัพเป็นแสนๆ ล้านๆ เนรมิตแขนเป็นพันๆ อาวุธครบมือ เอามือตบลงไปในแผ่นดิน แผ่นดินหวาดหวั่นไหว เขาสิเนรุราชสั่นสะเทือนด้วยแรงอำนาจแห่งมาร พวกเทวดาหนีไปอยู่ขอบจักรวาลหมดกลัว แต่พระพุทธเจ้านั่งอยู่นั้น ท่านก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่า เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเราน่าจะหนี ไม่ใช่ของเราซะแล้ว ตั้งใจจะลุก นึกถึงการอธิษฐาน การตั้งใจที่จะมาตั้งแต่บ้านนั่นแหละ พอตั้งใจจะลุกขึ้น กำลังจะโย่ลุกอย่างเงี้ย นึกขึ้นมาได้ก็มือตบหัวเข่าเลย สังคาเม เม มตัง เสยโย ยยัง เจ ชีเว ปรชิโต ตายเสียในขณะที่ต่อสู้เนี่ย จะลุกไปไหน ดีกว่าอยู่อย่างเป็นผู้พ่ายแพ้ ชัยชนะก็เกิดขึ้น พญามารก็เลยพ่ายแพ้ พวกเทวดาทั้งหลายก็ชโยโห่ร้อง ที่เราได้ยิน ชโยปิ พุทธัสสะ สิริมาโต อายัง มราชาจัมปาปิมาโต ปราชโย อุงโค เสยุง โพธิมันเด ปะโมทิตา ชัยยตถานามคณาม เฮาสวด ชโยปิ อายัง ที่ว่าบัดนี้ ตถา เทวคณาม พรหมคณาม อินทคณาม นาคคณาม สุปันนคณาม ในขณะนั้นยามนั้น หมู่คณะของเทพ เทวดา อินทร์ พระอินทร์ เทวดา พระพรหม หมู่นาค หมู่ครุฑ ทั้งหลาย ก็ชื่นชมยินดี ปโมทิตวา เกิดความชื่นชมยินดี แซ่ซ้องสาธุการในชัยชนะ